พรุ่งนี้รวย หรือวันนี้รวย ใครอยากรู้ตามมาดูกันต่อได้เลย พรุ่งนี้รวยหรือวันนี้รวยนะ เป็นคำพูดที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆนะ โดยเฉพาะวันที่ใกล้ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย หรือที่นิยมเรียกกันว่าหวยนั่นแหละ โดยทาง InvestDD เนี่ยเชื่อว่าเลยนะ ว่าทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือนเนี่ย บนท้องถนนช่วงบ่ายๆเนี่ย ถนนมักจะโล่งเป็นพิเศษ เพื่อนๆคิดอย่างนั้นเช่นกันไหม เดี๋ยวลองสังเกตดูเนอะ ก็เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะมันคือวันเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนนะสิ ให้เป็นเศรษฐีเลยนะ ก็ทุกๆวันที่ 1 และวันที่ 16 ก็เป็นวันที่หวยออกไง สำหรับคอหวยเนี่ยก็คงน่าจะรู้กันเนอะ หลายๆคนก็คงกำลังนั่งฝันนั่งลุ้นกันอยู่ว่า เลขที่เราได้มาจากความฝันเมื่อคืนนี้ จากสุดยอดอาจารย์ จากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ หรือจากรถป้ายแดงคันใหม่ หรือจากเลขอะไรก็ตามแต่เนอะ หรืออาจจะเป็นเลขเด็ดที่ตามมาทุกงวด ทุกเดือน ทุกปี ตามให้มันจนกว่าจะถูกไปเลยนะ ทางเราก็ขออวยพรให้ถูกสมดังหวังกันทุกคนไปเลยเนอะ ใครที่ถูกก็อย่าลืมแบ่งเงินเก็บไว้ด้วยนะ อย่าเอาไปใช้จนเพลินล่ะ อย่างไรก็ตามทางเราเนี่ย InvestDD ก็ขอแนะนำว่าการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยหรือหวยเนี่ย ก็ไม่ควรทุ่มกันจนหมดหน้าตักนะ เพราะหวังว่าจะรวยเละระวังจะเละแทนนะ แล้วก็อย่าไปหวังพึ่งแต่เทพเทวดาฟ้าดินมาให้เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตเราเพียงอย่างเดียวเลย อาจจะลองเพิ่มอีกหนทางหนึ่งนะในการลิขิตชีวิตตัวเองด้วยก็น่าจะดีกว่าเนอะ เพียงแค่เวลาเราซื้อเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยเราก็อาจจะแบ่งเงินมาบางส่วนนะ เพราะการที่เราซื้อลอตเตอรี่หรือหวยเนี่ย อาจจะถูกหรือไม่ถูกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้ลองมาซื้อลอตเตอรี่ที่เราถูกแน่ๆเลยด้วยจะดีกว่าไหม หลายๆคนก็งงนะสิ ว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอ มันก็มีนะสิ เดี๋ยวใครอยากรู้ตามมาดูกันต่อได้เลย นี่เลยลอตเตอรี่ที่แบบถูกแน่ๆถูกชัวร์ๆก็อย่างเช่น สมมุตินะ ว่าปีหนึ่งเนี่ยเราอยากถูกลอตเตอรี่สักถูกหวยสักปีละประมาณสัก 60,000 บาทภายใน 1 ปีนะ วิธีที่เราถูกกันแน่ๆเลยก็คือให้เอา จำนวนเงินที่เราอยากจะถูกใน 1 ปีเนี่ยอย่างเช่น 60,000 บาทเนี่ย ให้หารด้วยจำนวนงวดใน 1 ปี ก็คือใน 1 ปีมี 24 งวดเนอะ ก็ให้เอา 60,000 เนี่ยหาร 24 ก็จะได้เท่ากับ 2,500 บาท นั่นเอง ซึ่ง 2,500 บาทเนี่ยก็คือคิดเป็นต่องวดนะ ก็คือแบ่งเก็บเงินนั่นเอง ก็คือเก็บ 2,500 บาท เก็บ 24 ครั้งจะเท่ากับ 60,000 ซึ่งเป็นตัวเลขที่เราถูกแน่ๆ โดยไม่ต้องไปหวังพึ่งเทพเทวดาอย่างเดียวเลย ซึ่งเราสามารถลิขิต ให้เราถูกหวยได้ทุกปีได้ด้วยการเก็บเงินนั่นเอง ดังนั้นหากเราเก็บเงิน 2,500 บาทต่องวด รับรองเลยว่า พอเราซื้อครบ 24 งวดมี 60,000 บาทแน่ๆ ดังนั้นเราแบ่งเงินมาหยอดกระปุกเพื่อซื้อลอตเตอรี่ ที่จะถูกแบบแน่นอนกันด้วยเถอะนะ ก็ว่าแต่ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ พรุ่งนี้เราจะซื้อเลขอะไรกันดี <laughs> นะ ก็สุดท้ายนี้ละ ทาง InvestDD ก็หวังว่าข้อมูลที่นำมาแบ่งปันในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้มากก็น้อยเนอะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครมีเลขเด็ดอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆก็สามารถ inbox หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเนอะ คุยเล่นๆขำๆนะ แต่เรื่องการเก็บเงินเป็นเรื่องสำคัญของทุกคน โชคดี ฝันดีแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย